ที่เม็กซิโกค่ะตำรวจไปพบศพมากกว่า 300 ศพนะคะที่ถูกดองแล้วก็วางทับถมกันอย่างไม่มีระเบียบอยู่ที่สถานฌาปนกิจแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นของเอกชนโดยที่ศพเหล่านี้รอการถูกเผานะตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ โดยฮาเวียร์ ซันเชส เอเรล่าเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานออกมาระบุนะคะว่าสำหรับศพที่เจ้าหน้าที่ไปพบเจอคือมีทั้งหมด 383 ศพแบ่งเป็นชาย 218 ศพ หญิง 149 ศพ ระบุตัวตนไม่ได้อีก 16 ศพ เจ้าหน้าที่บอกว่าศพทั้งหมดผ่านการฉีดยารักษาสภาพศพแล้ว แล้วก็เชื่อว่ามีใบมรณบัตรตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในการจัดการศพ โดยสำนักอัยการรัฐชิวาวานะคะ ระบุว่าการค้นพบครั้งนี้บ่งชี้ถึงความละเลยของผู้ประกอบกิจการ โดยศพถูกกองซ้อนกันแบบไร้ระเบียบในห้องต่างๆของอาคารที่ดำเนินกิจการฌาปนสถาน ทางสำนักอัยการเสริมด้วยนะคะว่าศพส่วนใหญ่ผ่านการประกอบพิธีศพแล้ว แล้วก็ถูกส่งต่อมายังฌาปนสถานเพื่อที่จะเผา โดยมีกำหนดจะส่งอัฐิกลับคืนให้กับครอบครัว แต่ชัดเจนนะคะว่ากำหนดการนี้ไม่เคยเกิดขึ้น และมีความเป็นไปได้ว่าญาติได้รับวัสดุอื่นแทนอิฐของผู้เสียชีวิต โดยระหว่างการบุกตรวจค้นค่ะ เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องสงสัย 2 ราย ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการฝังขุดแล้วก็จัดการศพหรือว่าอัฐิอย่างไม่เหมาะสม โดยทั้ง2รายเชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินการของฌาปนสถาน ซึ่งมีสถานจัดพิธีศพอย่างน้อย 5 แห่ง ว่าจ้างให้จัดการเผาศพเป็นเวลานานสูงสุดถึง 5 ปีในบางกรณี โดยเซซา ฮากูเรกี อัยการสูงสุดของรัฐชิวาวานะคะ ให้คำมั่นว่าจะดำเนินการสอบสวนการกระทำหรือละเว้น
Se van a investigar acciones u omisiones de autoridades responsables
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการควบคุมดูแลสถานประกอบการประเภท
en la fiscalización de este tipo de establecimientos
นี้ต่อไป
y vamos a encargar una investigación seria que busque también como objetivo.
ค่ะ